ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปแล่เรื่องดีๆกันบ้างค่ะโดยเฉพาะการเปิดโอกาสสำหรับคนที่ร้องเพลงได้
อ่า
ร้องเพลงได้ไม่เปล่านะน้องสาวหนุ่ยต้องร้องเพลงภาษาจีนด้วยนะ
เอออาจจะไม่รอดภาษาไทยเนี่ยก็ไม่รอดแล้ว
อาจจะไม่ไหว <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไปเป็นคนเชียร์แทนก็ได้นะ
อ๋อได้เลยพร้อมแล้ว
โอเคได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะทางกงสุลจีนเขาจับมือกับสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลาค่ะหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ภาคีเครือข่ายเขามีการผนึกกำลังจัดงานแถลงข่าวแล้วก็เปิดกิจกรรมการแข่งขันประกวดร้องเพลงจีนสุ่ยลี่ฟางคัพ 2025 ชูเสียงเพลงเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทยจีนค่ะ เรียกว่าที่ห้องแสดงย้ายส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสงขลาหรือว่า NBT สงขลาของเราเนี่ยแหละค่ะกงสุลใหญ่จีนประจำประเทศไทยนายวังจื้อเจียนกงสุลใหญ่สถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดสงขลาเป็นประธานในการเปิดงานแถลงข่าวกิจกรรมการแข่งขันประกวดร้องเพลงจีนสุ่ยลี่ฟางคัพ 2025 พร้อมด้วยนายพิชัยวัฒนาพยุงกุลประธานสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลานางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 6 และดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมสนับสนุนประกอบด้วยประธานเครือข่ายโรงเรียนเอกชนสอนภาษาจีนภาคใต้ผู้อำนวยการสถาบันคงจื้อฝ่ายจีนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รวมในงานแถลงข่าวแล้วก็มีสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับการแข่งขันร้องเพลงจีนซุยลี่ฟังคัพค่ะจัดขึ้นหนแรกในปีพุทธศักราช 2554 ปีนี้เนี่ย 2568 ก็ถือว่าเป็นหนที่ 15 แล้วนะก็ได้รับการสนับสนุนความร่วมมือจากสมาคมจีนโพ้นทะเลสื่อมวลชนจีนโรงเรียนสอนภาษาจีนในการจัดกิจกรรมและก็ส่งตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันซึ่งใน14หนที่ผ่านมาค่ะก็มีผู้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยสูงถึง 60,000 คน
โอ
ไม่ใช่ฮีตนะ
้ เยอะนะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ปีนี้ถือเป็นหนแรกค่ะที่ประเทศไทยได้รับอนุมัติจากส่วนกลางจัดการแข่งขันที่กรุงปักกิ่งนะโดยให้เพิ่มเขตการแข่งขันภาคใต้ขึ้นซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากสถานกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วก็ประจำสงขลาค่ะ สถาบันคงจื้อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็ห้องเรียนคงจื้อโรงเรียนศรีนครมูลนิธิการแข่งขันวันนี้ค่ะก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยได้เข้าใจอรรถรสของเสียงเพลงจีนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะส่งเสริมความรักและก็ชื่นชอบในภาษาวัฒนธรรมให้เสียงเพลงเนี่ยเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมไทยแล้วก็จีนสืบไปนั่นเอง
ซึ่งการแข่งขันวันนี้เนี่ยมีรูปแบบการขับร้องเพลงเดียวโดยเนื้อเพลงเนี่ยต้องเป็นภาษาจีนเนื้อหาเพลงก็ต้องเหมาะสมมีคุณค่าทางศิลปะแล้วก็มีทำนองที่ไพเราะในส่วนของรางวัลการแข่งขันค่ะรางวัลชนะเลิศกลุ่มเยาวชนได้รับถ้วยรางวัลพร้อมกับตัวเครื่องบินแล้วก็ที่พักที่ประเทศจีนนะคะน้องสาวนุย
อืม อื
แล้วก็กลุ่มประชาชนจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล 5,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลอีก 3,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินรางวัลอีก 2,000 บาท รวมถึงรางวัลอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ผู้ชนะรางวัลเหรียญทองสี่คนในกลุ่มเยาวชนเนี่ยจะได้เข้าร่วมค่ายดนตรีที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน โดยค่าใช้จ่ายจะได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันนั่นเองค่ะ ลองฟังเสียงแรกค่ะ
กันเราทุกๆปีว่าจัดงานแข่งขันสุ่ยลี่ฟางจงเหวินเกอช่างปีไซนี่ คือให้เราเพื่อประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยจีน ให้สื่อ โลกทุกๆบุญทุกๆสิ่ง ให้ทุกๆชาวไทยหรือว่า ของทั่วโลกรู้จักจีนมากขึ้น รู้จักวัฒนธรรมของจีนอย่างยิ่งใหญ่ให้มากขึ้นครับ ผมคิดว่าการสุ่ยลี่ฟางจงเหวินเกอช่างปีไส้นี้นะจะทำให้ไทยจีนมนุษยสัมพันธ์ของเรายิ่งยิ่งขึ้น ยิ่งเด่นพื้นขึ้น โดยเฉพาะปีนี้เป็นวัน ประชาสัมพันธ์ หรือว่าทูตการสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี จะเริ่มต้นที่นี้ ให้ชาวไทยทุกๆท่าน หรือว่าชาวไทยเชื้อสายจีน ให้ทุกๆท่านรู้ว่า ไทยจีนเป็นพี่น้องกันไม่ใช่อื่นกัน เป็นพี่น้องสัมพันธ์กันครับ แต่ครั้งนี้นะครับ ถ้าผู้ที่ชนะเลิศรางวัลที่1นะครับ เราจะคัดเลือกจาก 24 คน มาถึง4 คน 4 คนนี้จะส่งไปที่ปักกิ่ง ร่วมกับทั่วประเทศทั่วโลกมาแข่งขันอีกทีหนึ่งสุดท้ายนี้เนี่ยผมขอว่าให้ คนที่ชอบเพลงจีน หรือว่าชาวไทยเชื้อสายจีนนี้นะครับ รีบๆสมัคร ร้องเพลงที่นี่ครับ อย่า ผิดโอกาสนี้ครับเพราะว่าปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวเท่านั้นเอง ขอให้ทุกท่าน รีบๆสมัครครับ ขอบคุณครับ
ใครที่สนใจนะก็สามารถส่งใบสมัครพร้อมกับวิดีโอผลงานค่ะ ตั้งชื่อไฟล์ตามชื่อของผู้สมัครนะ โดยมีความยาวไม่เกิน2นาที30 วินาที พื้นหลังเนี่ยต้องเรียบง่ายค่ะ ภาพแล้วก็เสียงต้องตรงกันต้องซิงกันเนี่ยนะ แล้วก็ไฟล์วิดีโอเนี่ยก็ต้องเป็นรูปแบบ
ค่ะ
MP4 ค่ะ แล้วก็ห้ามปรับแต่งเสียง หรือว่าใช้การแก้ไขเสียงทุกประเภทส่งไปยังอีเมลที่กำหนดตามกลุ่มอายุดังนี้ค่ะ ถ้าหากว่ากลุ่มอายุเยาวชนเนี่ย12 ถึง 17 ปี ให้ส่งไปที่อีเมล ฟังให้ดีๆ pcsc.southern@gmail.com ค่ะ และถ้าหากว่ากลุ่มประชาชนอายุ 18 ถึง 45 ปีเนี่ยนะ ก็ให้ส่งไปที่อีเมล psukyhd@gmail.com ค่ะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมไทยจีนภาษาจีนค่ะ โทร 876335020 ค่ะ แล้วก็ 0919863578 แล้วก็ภาษาไทยค่ะ นายเดโช จูท่านพงศ์โทรเลยนะ 0831840715 หรือว่าเทสถาบันคงจื้อเทมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ โทร 0800788665 นั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะสำหรับน้องๆที่มีศักยภาพหรือว่าได้เรื่องของภาษาจีนในการสื่อสารก็ลองไปทดสอบทดลองกันได้นะว่าความสามารถทางภาษาจีนของเราเนี่ยอยู่ในขั้นไหนแล้วผ่านการสื่อสารโดยการร้องเพลง
ค่ะ ใช่ อ่า ได้ไหมเรา
ไปฝึกก่อนตอนนี้ได้แค่คำเดียวเลย
ฉันเข้าไปเป็นแรงเชียร์กันเลยกัน
ได้แค่คำว่าวอไอนี่คำเดียวไม่มีคำอื่นเลย
อืม ขนาดอีนับเหล็ก1 ถึง 10ก็ยากเลยนะ
ไม่ได้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะระหว่างนี้ถ้าเกิดใครไปแอบซ้อมอยู่ก็คอยอัดวิดีโอส่งไปตามอีเมลที่น้องเศร้าหนุ่ยบอกเล็กเดียวเพื่อจะผ่านคัดเลือกในรอบแรกแล้วก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งใน4คนของเยาวชนที่จะได้ไปศึกษาแรงงานที่ประเทศจีน
ไปหัดเรียนก่อนเรา ค่ะ อ่าถูกต้อง จีนใช่ไหมอืม
จริงมันเป็นการเปิดโอกาสจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
ใช่ค่ะ
NBT สงขลาของเราก็เปิดพื้นที่ในการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมแถลงข่าวกันในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง